สวัสดีครับ พบกับ Realme C12 นะครับ รุ่นนี้ราคาแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือติดโปรเห็นว่าจ่ายแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะครับ มากับจอ 6.5 นิ้วเป็นจอ IPS HD+ ซึ่งการแสดงผลก็ทำได้ดีนะครับ ในงบประมาณแค่ 3,000 กว่าบาทนะ แล้วก็มีติ่ง Dew Drop ด้านบนซึ่งเป็นกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนั่นเอง ความสว่างการ touch screen ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ใช้งานทั่วไปได้ไม่มีปัญหา ส่วนฝาหลังเนี่ยเขาออกแบบตามแบบทรงเรขาคณิตนะครับ เห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมคางหมู ก็โทนสีจะเป็นโทนสีแบบ two-tone นะครับ วัสดุเป็นผิวด้านเรียบมี texture คือจับแล้วมันเข้ามือพอสมควรนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 209 กรัมนะครับ อาจจะหนักไปนิดนึงเพราะแบตเตอรี่เขาใส่มาถึง 6,000 มิลลิแอมเลยเยอะนะครับ เรื่อง OS เนี่ยมากับ Android 10 นะครับ ครอบด้วย Realme UI ซึ่งเรื่องของแอปพลิเคชันที่เขา preload มาเนี่ยครบเลยนะครับ สามารถลงเกมอะไรต่างๆ ผ่าน Play Store ได้ การเชื่อมต่อก็รองรับ Wi-Fi นะครับ แต่รองรับได้แค่ 2.4 นะครับ ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ RAM 3 ROM 32 นะครับ การใช้งานทั่วไปก็ค่อนข้างโอเค มี Gesture and Motion ต่างๆ เหมือนกับรุ่นพี่นะครับ สามารถแคปจอด้วยการชู 3 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ไปม็อบนะ คือเอาไว้ปาดแคปหน้าจอหรือเปิด 2 หน้าจอได้นะครับ สามารถเปิด 2 แอปในหน้าจอเดียวได้เหมือนเดิม เรื่องกล้องนะครับ ยังไงก็ต้องพูดถึง เพราะว่าเขามากับกล้อง Triple Camera นะครับ 13 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับ ภาพรวมก็ใช้งานทั่วไปครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันเลยละกัน อันนี้คือถ่ายในวันที่ฟ้าหมองหม่นนะครับ ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดี indoor ก็ยัง สามารถถ่ายแบบไฟมันไม่ฟุ้งนะครับ ใช้ได้นะครับ เช่นเดียวกับร้านกาแฟก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีเช่นกัน อย่างน้องที่เซลฟี่ก็เป็นน้องแบงค์เหมือนเดิมนะครับ เซลฟี่โอเคมากๆนะครับในงบ 3,000 กว่าบาท เรื่อง gaming ก็น่าพูดถึงนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้ Helio G35 ที่มีการปรับปรุงเรื่อง gaming เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็มี Game Space ที่เอาไว้ boost เรื่อง performance ขึ้นมานะครับ ROV เนี่ยสามารถเล่นได้ค่อนข้างลื่นพอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้เต็ม 60 เฟรมนะ วิ่งประมาณ 50 กว่าๆนะครับสำหรับใครที่ปรับสุดนะครับ ภาพรวมก็สามารถเล่นได้นะครับ คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบวกอะไรต่างๆนะครับ เฟรมไม่ตก แล้วก็เรื่องของ PUBG ที่ปรับได้แค่นี้นะครับ จะเป็น Balance กับ Medium ซึ่งก็เป็นไปตามสเปคนะครับ ภาพรวมสามารถเล่นได้นะ แล้วก็เรื่องของการกวาดหรือการ touch เร็วๆเนี่ยก็อาจจะมีหน่วงนิดนึงนะครับ แต่ภาพรวมก็เล่นได้แหละสำหรับใครที่ไม่ได้คิดมากนะครับ อันนี้ก็ลอง test เล่นกันจริง ๆ เลย น้องก็โอเคนะครับ เรื่อง AnTuTu เนี่ย test ได้ประมาณแสนนิดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามปกตินะครับ เพราะใช้ชิปที่ค่อนข้างจะล่างนิดนึงนะครับ ถ้าต้องการแรงกว่านี้ก็ต้องไปเล่นพวกรหัส G70 G80 นะครับ อันนี้ ใช้ storage เป็น eMMC ครับ 5.1 ส่วน GPS เนี่ยก็จับได้เร็วในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมอยู่ในห้างก็อาจจะจับได้ช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ภาพรวมก็ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ก็เอาไว้รับ Delivery หรือเอาไว้วิ่ง Grab ได้ครับ อยู่กลางแจ้งมันจะจับเร็วกว่านี้นะครับ ครับสำหรับ Realme C12 ก็เป็นมือถือที่ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับจอใหญ่แบตอึดแบตอึดมากๆครับแล้วก็เรื่องของกล้องอะไรต่างๆที่ใช้งานได้ดีนะครับที่น่าสนใจคือราคาเพราะว่าราคาเครื่องเปล่าประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าซื้อกับโอเปอเรเตอร์เริ่มต้นแค่บาทเดียวท่านเองกับโปรของ dtac นะครับเริ่มต้นแค่บาทเดียวอันนี้คือโหดมากนะครับส่วน AIS ก็ 1,289 นะครับและ True Move H ที่ 1,489 นะครับภาพรวมก็โอเคนะครับกับราคาประมาณนี้ลองหาซื้อได้แล้วครับ